ค่ะก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ผู้เข้าฟังทุกๆท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อนิ่มนะคะ เป็นหัวหน้าจากฝ่ายการตลาดนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรในการบรรยายคอร์สFirst Step นะคะ ในหัวข้อโปรแกรมออนไลน์สำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะสอนเกี่ยวกับโปรแกรมออนไลน์เบื้องต้นนะคะ ที่พี่ๆสมาชิกใหม่นะคะ ควรที่จะรู้ว่าหัวข้อนี้คืออะไรนะคะ แล้วก็เป็นหัวข้อที่เข้าใช้งานจะต้องเข้าใช้งานบ่อย แล้วก็เป็นประจำนะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาแล้วนะคะสำหรับตัวโปรแกรมออนไลน์นี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ บางท่านนะที่นี้นะคะจะยังไม่รู้ว่าเว็บไซต์หลักของเราคืออะไรนะคะ เว็บไซต์ของเราจะเป็น www.srikrungbroker.co.th นะคะ เน้นย้ำทุกๆท่านนะคะว่าต้องเป็น .co.th เท่านั้นนะสำหรับบางคนที่เป็นพี่ๆสมาชิกใหม่นะคะ ในการเข้าระบบส่วนใหญ่เลยจะเข้าคำว่า .com เว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์ .com อันนั้นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่เว็บไซต์ของเรานะ เว็บไซต์หลักเราจะต้องเป็นศรีกรุงโบรกเกอร์ .co.th เท่านั้นนะคะ เมื่อพิมพ์ในส่วนของตัวเว็บไซต์เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพบกับตัวหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์นะ จะพบกับเฮียศรีกรุงโชว์กำปั้นตรงนี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์หลักของเราเลยนะคะ วิธีการล็อกอินเข้าใช้งานสู่ระบบสมาชิกนะคะ พี่ๆเห็นไหมทางด้านซ้ายมือนะคะ เราจะมีกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เขียนว่าระบบสมาชิกนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ให้ใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างนะคะ เมื่อเราขยายข้อมูลออกมาแล้วนะคะ วิธีการล็อกอินเข้าใช้งานสู่ระบบสมาชิกนะคะ ช่องด้านบนเลย ช่องแรก username นะคะ ให้พิมพ์คำว่า AM และตามด้วยรหัสทั้งหมด 8 หลักนะคะสำหรับตัวระบบ AM นะ มีศูนย์ด้านหน้ากี่ตัว เราจะต้องใส่ให้ครบนะคะ ให้รวมกันได้แล้ว 8 หลักนะคะ สำหรับช่อง password นะคะ หรือว่ารหัสผ่านนะ ในการเข้าใช้งานล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกครั้งแรกนะคะ เราจะต้องล็อกอินด้วยรหัสผ่านที่เป็นเลขบัตรประชาชนทั้งหมด 13 หลักนะคะ 13 หลักด้วยกันนะสำหรับตัวการเข้าใช้งานล็อกอินครั้งแรก แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนเคยเข้าใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ระบบก็จะบังคับให้เปลี่ยนรหัสผ่านทันที พี่ๆก็สามารถเข้าสู่รหัสผ่านใหม่ที่ทำการเปลี่ยนได้นะคะ เมื่อเรากรอกในส่วนของตัว username แล้วก็ password ทั้ง2ช่องแล้วด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคำว่า login เข้าไปในระบบนะคะ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้นะคะ สำหรับท่านไหนเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ พบกับหน้าตาแบบนี้นะ แสดงว่าท่านต้องทำการเปลี่ยนรหัสผ่านก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้งานในระบบนะว่าถ้าเกิดให้เป็นในส่วนของตัวเลขบัตรประชาชนเนี่ยมันก็จะอาจไม่ปลอดภัยใช่ไหมบางคนมีการให้ในส่วนของตัวผู้แนะนำหรือว่าคนอื่นทำการสมัครสมาชิกให้เขาก็จะเห็นข้อมูลของเราแล้วใช่ไหมคะเราจึงบังคับให้พี่ๆสมาชิกทุกๆท่านนะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานในระบบนะคะ โดยการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ เราจะบังคับเป็นภาษาอังกฤษผสมตัวเลขนะ ทั้งช่อง password ใหม่แล้วก็ในส่วนของการยืนยัน password ใหม่นะคะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษผสมตัวเลขเท่านั้นนะคะ โดยขั้นต่ำ8หลัก แล้วก็สูงสุดนะคะ จะทั้งหมด 16 หลักนะ ตรงนี้นะคะ ในการเปลี่ยน password นะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษตัวเดียวก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆนะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวเลขตัวเดียวก็ได้ แล้วที่เหลือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยนะคะ ว่าจะตั้งเป็นรหัสผ่านไหนนะคะ ซึ่งในระบบออนไลน์ หรือว่าในระบบสมาชิกของพี่ๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของกฎการตั้งรหัสผ่านแจ้งบอกอยู่ด้านล่างนะคะ อย่างตามตัวอย่างนี้นะก็จะมีกฎบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านโดยมีความยาว 8 ถึง 16 หลัก และจะต้องเป็นภาษาอังกฤษผสมตัวเลขเท่านั้นนะคะ จึงจะสามารถเปลี่ยนผ่านนะ แล้วก็ต้องขอบอกพี่ๆสมาชิกนิดนึงนะคะสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านนะ บางคนเข้ามาแล้วกดเปลี่ยนแล้วทำตามขั้นตอนถูกต้องทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษผสมตัวเลขแล้ว ขั้นต่ำ8หลักสูงสุดจนถึง 16 หลักแล้ว แต่ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ต้องแจ้งก่อนนะสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านนี้ แนะนำเลยว่าพี่ๆจะต้องเปลี่ยนผ่านทาง Google Chrome เท่านั้นนะ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Internet Explorer หรือว่าอื่นๆอันนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนผ่านได้นะ เพราะว่าระบบจะเด้งกลับมาตลอดนะคะ แนะนำให้ใช้ผ่านทาง Google Chrome เท่านั้นนะคะ เมื่อพี่ๆเปลี่ยนรหัสสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนที่มีในส่วนของตัวบัตรนายหน้า แล้วก็เป็นระดับ 5 ขึ้นไปนะคะ ทางบริษัทขอความร่วมมือนะคะสำหรับการอัปเดตข้อมูลสมาชิกนะคะ โดยการอัปเดตข้อมูลเนี่ยเราจะให้พี่ๆทำการอัปเดตข้อมูลแค่เพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ เพื่อทางศรีกรุงจะได้เก็บ log ข้อมูลของพี่ๆสมาชิกไว้นะคะ โดยเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ พบกับตัวการอัปเดตข้อมูลนะด้านบนนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกตรวจสอบข้อมูลหน่อยนะคะ ว่าข้อมูลชื่อนามสกุลที่น้องๆพนักงานคีย์ให้มาเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ อีเมลที่ใช้ในการติดต่อน้องๆคีย์ผิดไหมมีสระเข้ามาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าคีย์ผิดเข้ามาในการส่งเอกสารไปนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆมีการอบรม หรือในส่วนของตัวไฟล์กรมธรรม์ PA นะคะ ก็จะจัดส่งให้ไม่ถึงพี่ๆนะ ก็รบกวนตรวจสอบข้อมูลนิดนึงนะคะ รวมไปถึงเบอร์ติดต่อด้วยนะ เบอร์โทรตรงนี้นะคะ ก็ให้ติดต่อว่าให้ตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกก็คือให้ติดต่อเข้ามาได้ที่ฝ่ายการตลาดนะคะกรอกใบคำขอเปลี่ยนแปลงข้อมูล แล้วก็ส่งเข้ามาให้ยังฝ่ายการตลาดเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในลำดับถัดไปนะคะสำหรับตัวด้านล่างนะคะ การอัปเดตช่องทางการขาย ให้พี่ๆสมาชิกเลือกช่องทางการขาย1ประเภทนะคะ ว่าช่องทางการขายงานของพี่สมาชิกได้มาจากช่องทางไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนมีในส่วนของตัวตรอเราก็ติ๊กเลือกเป็นในส่วนของตัวตรอไปนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนเปิดหน้าร้านขายประกัน ก็ติ๊กในส่วนของตัวหน้าร้านขายประกันนะคะ หรือพบปะกับลูกค้าโดยตรง ก็ติ๊กเลือกพบปะลูกค้านะคะ หรือว่าเราขายงานได้ส่วนใหญ่เลยจากโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่าเว็บไซต์นะคะ ก็ให้ติ๊กเลือกโซเชียลมีเดียนะ แล้วก็ telesales นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีการขายงานผ่านทางโทรศัพท์เป็น telesales ก็ติ๊กนะคะ และสำหรับอื่นๆก็ติ๊กแล้วก็ระบุด้วยนะคะ ว่าอื่นๆของพี่ๆสมาชิกเป็นประเภทไหนนะ ต่อมานะคะ ในส่วนของตัวการอัปเดตช่องทางการขายเมื่อเลือกช่องทางการขายแล้วนะคะ จะบังคับ 2 อย่างนะคะ ให้ใส่ในส่วนของตัวตำแหน่งที่ตั้ง ไม่ว่าจะเป็นละติจูดหรือว่าลองติจูดนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสมาชิกเลือกในส่วนของตัวตรอหรือว่าหน้าร้านขายประกันนะคะ ทางศรีกรุงขอความร่วมมือนิดนึงนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกระบุละติจูดแล้วก็ลองติจูดด้วยนะคะ ตรงนี้เรามีในส่วนของตัวอย่างให้ดู นะคะว่าในวิธีการระบุละติจูดแล้วก็ลองติจูดเป็นแบบไหนนะคะ ก็ให้กรอกเป็นตัวเลขแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ตามตรงนี้เลยนะ สำหรับท่านอื่นที่เลือกพบปะลูกค้าโซเชียลมีเดียหรือว่า telesales แล้วก็อื่นๆนะคะ ทางศรีกรุงไม่ได้บังคับใส่ในส่วนของตัวตำแหน่งที่ตั้งละติจูดหรือลองติจูดนะพี่ๆสมาชิกสามารถเลื่อนลงไปแล้วก็แนบไฟล์เอกสารได้เลยนะคะ เราจะบังคับเฉพาะเพียงตรอแล้วก็หน้าร้านขายประกันเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะ2อย่างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับรายละเอียดอื่นๆ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ กรณีพี่ๆสมาชิกเลือกช่องทางการขายเป็นอื่นๆ หรือว่าโซเชียลมีเดียก็ให้ระบุเข้ามานิดนึงนะคะว่าอื่นๆ หรือว่าโซเชียลมีเดียที่พี่ๆทำการขายงานเนี่ยเป็นประเภทไหน Facebook ก็กรอก Facebook ไป Line ก็กรอก Line ไป หรือว่าเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์ก็ใส่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ของพี่ๆสมาชิกให้ด้วยนะคะ ต่อมา ถ้าเป็นในระบบของพี่ๆสมาชิกนะคะ ก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างเลย ก็จะเขียนว่าแนบไฟล์บัตรประชาชนและบัตรนายหน้า และภาพหน้าร้านตรอนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางบริษัทจะขอความร่วมมือพี่ๆสมาชิกทำการแนบไฟล์ลงระบบนิดนึงนะสำหรับผู้ที่เลือกในส่วนของตัวตรอหรือว่าหน้าร้านประกันภัยนะคะ ตรงนี้นะ เราจะบังคับแนบทั้งหมด 3 ช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบัตรประชาชน บัตรนายหน้า แล้วก็ภาพถ่ายหน้าร้านหรือว่าตรอนะคะ จะให้แนบข้อมูลตรงนี้ลงไปในระบบนะคะ ทั้ง 3 อย่างเลยนะ โดย ขนาดไฟล์ภาพที่พี่ๆสมาชิกแนบนะคะเราจะบังคับให้ไม่เกิน 1 เมกนะ จะขอไม่เกิน 1 เมกนะคะ บางคนแนบไปแล้วกดอัปเดตข้อมูลไปแล้วทำไมแนบไม่ผ่าน โดยส่วนใหญ่เลยที่ทางบริษัทเราเจอก็คือไฟล์ภาพหรือขนาดไฟล์ภาพของพี่ๆสมาชิกจะเกิน 1 เมกนะคะ และไฟล์ที่เราให้บังคับโหลดแนบลงไปเนี่ย เราจะเป็นในส่วนของตัว PDF หรือว่า JPEG ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะจะสามารถแนบผ่านนะคะ ต่อมาถ้าเป็นในส่วนของการพบปะลูกค้าโซเชียลมีเดีย telesales หรือว่าอื่นๆทางบริษัทศรีกรุงขอเพียงพี่ๆแนบแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ในส่วนของตัวสำเนาบัตรนายหน้า เช่นเดียวกันนะคะ ขนาดจะต้องไม่เกิน 1 เมกนะ บางคน ถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือแล้วไปแนบเลย อันนี้จะค่อนข้างแนบไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าความละเอียดในการถ่ายจากโทรศัพท์เนี่ยจะค่อนข้างสูงนะ ก็แนะนำพี่ๆสมาชิกสำหรับท่านไหนที่ไม่มีโปรแกรมในการลดขนาดไฟล์ภาพนะคะ ง่ายๆเลย add ไลน์ของทางบริษัท หรือว่าไลน์ของฝ่ายการตลาดก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากไฟล์ถ่ายรูปตัวเนี้ยส่งเข้าไปในไลน์นะคะ แล้วก็ไปเซฟรูปจากไลน์นะ แล้วก็เอามาแนบนะคะ จะทำให้แนบผ่านนะ เพราะการส่งรูปไปในไลน์เนี่ยมันจะลดขนาดภาพโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมในการลดขนาดภาพนะคะ เมื่อพี่ๆแนบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการกดบันทึกข้อมูลนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆสำหรับการอัปเดตข้อมูลนะ ก็จะเข้ามายังในระบบของทางศรีกรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเมื่อท่านไหนเกิดอัปเดตข้อมูลหรือเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยไปแล้ว เกิดเข้ามาหน้านี้พบกับตัวหน้าตา pop-up แบบนี้นะคะ แจ้งเตือนต่ออายุสมาชิก นั่นหมายถึงว่ารหัสสมาชิกของพี่ๆจะหมดอายุในอีก1เดือนข้างหน้านะคะ ตัว pop-up เนี้ยหรือกล่องข้อความเนี้ยจะแจ้งเตือนล่วงหน้า1เดือนนะ ในการหมดอายุของพี่ๆสมาชิกนะคะ แล้วก็พี่ๆสมาชิกสามารถติดต่อทำการต่ออายุได้ที่ฝ่ายการตลาดหรือว่าฝ่ายขายหรือน้องๆที่พี่ๆมีการดีลงานเป็นประจำนะสำหรับการต่ออายุก็คือขึ้นอยู่กับแผน PA ที่เลือกนะคะพี่ๆสมาชิกมีการเลือกแผน PA แผนไหนก็ให้ทำการโอนค่าเบี้ยที่ต้องการต่ออายุเข้ามา แล้วก็ส่งให้กับน้องๆสาขา น้องๆฝ่ายขายหรือว่าฝ่ายการตลาดก็ได้นะคะ เพื่อทำการต่ออายุนะ โดยการต่ออายุล่วงหน้าเนี่ยเราจะต่อ1เดือน อย่างเช่น พี่ๆสมาชิกหมดอายุในวันที่10เดือน2ถ้าเกิดต้องการต่ออายุล่วงหน้า1เดือน พี่ๆสมาชิกจะต่อได้ไม่เกินวันที่10เดือน3เท่านั้นนะคะ จะเป็นวันชนวันนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสมาชิกหมดอายุในวันที่11เดือน3อย่างเงี้ยจะยังไม่สามารถต่อได้นะคะ จะเป็นวันชนวันนะคะ นับไป1เดือนนะคะสำหรับการต่ออายุนะ ต่อมาเมื่อเข้าระบบเข้ามาแล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกครั้งแรก ถ้าเกิดว่าเป็นการเข้าใช้งานในระบบให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างสุดนะจะเป็นข้อมูลระบบสมาชิกของพี่ๆ จะเป็นข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล มีข้อมูลเบอร์โทร อีเมล ข้อมูลต่างๆของพี่ๆสมาชิกนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ให้ตรวจสอบนะ ว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะ ในส่วนตรงหน้านี้จะมีวันหมดอายุสมาชิกระบุด้วยนะคะ ก็จะแจ้งบอกเลยว่าวันหมดอายุของพี่ๆสมาชิกเนี่ยเป็นหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อใช้ในการแจ้งเตือนต่ออายุก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลของเราถูกต้องไหม ข้อมูลผู้แนะนำของเราถูกต้องหรือยังนะคะ ตรงนี้นะให้ตรวจสอบให้ดีนะ บางคนส่งในส่วนของตัวหน้าบัญชีธนาคารเข้ามาแล้ว แต่น้องๆไม่ทำการคีย์ลงระบบนะคะ ก็ให้เช็คนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเลขบัญชีธนาคารอยู่ในระบบ แต่ในพี่ส่งมา ถ้าเกิดว่าเวลาพี่มีการแจ้งงานเข้ามา หรือว่าทีมงานเรามีการแจ้งงานเข้ามา มันก็จะมีในเรื่องของตัวค่าคอม ค่าใส่งานที่ต้องโอนคืนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่มีในระบบพี่ๆก็จะไม่ได้รับในส่วนตรงนี้ไปนะคะ ก็เป็นการรีเช็คข้อมูลอีกนิดนึงนะคะ ว่าน้องๆทำการคีย์ข้อมูลที่เราถูกต้องและครบถ้วนแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วไม่ถูกต้องหรือว่าที่อยากเปลี่ยนข้อมูลนะคะ ด้านล่างเลยนะ ตรงแถบสีเขียวๆตรงนี้นะคะ จะเป็นให้ดาวน์โหลดในส่วนของตัวใบคำขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิกนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าน้องๆกรอกตรงไหนผิดก็เขียนเข้ามานะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาให้ฝ่ายการตลาดนะ ทางด้านซ้ายมือที่เป็นรูปซองจดหมายนี้นะคะ จะเป็นอีเมลมายังฝ่ายการตลาดนะคะ ก็จะคลิกแล้วก็ส่งอีเมลมาให้ฝ่ายการตลาดเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะคะ ตรงนี้นะ